โครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะล่าสุดมีความคืบหน้ามานะคะตอนแรกดิฉันคิดว่าในเวทีการอภิปราย152จะไม่ได้พูดเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตไปซะแล้วนะคะแต่ว่า ในที่สุดมันก็มาค่ะและครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในรายละเอียดครั้งที่5แล้วค่ะท่านประธาน โครงการนี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของรายละเอียดกันมาโดยตลอดแล้วมันก็สร้างความสับสนนะคะรัฐบาลยิ่งแถลงก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะถึง5ครั้งด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินค่ะเพราะว่าตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยท่านเคยบอกว่าจะใช้งบประมาณปี67นะคะแต่พอท่านมาเป็นรัฐบาลท่านก็พบว่างบประมาณปี67ไม่พอค่ะท่านก็เลยเปลี่ยนจะไปกู้ออมสินค่ะเพียงแต่ว่ากฤษฎีกาได้มาห้ามไว้ค่ะบอกว่ากู้ไม่ได้นะคะมันผิดพรบออมสินในเรื่องของวัตถุประสงค์ค่ะไม่ใช่ดิฉันเป็นคนพูดว่าทำไม่ได้นะคะต่อมาค่ะท่านก็มีแนวคิดไอเดียว่าจะใช้งบผูกพันนะคะสัก2ปี67 68นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่ามันผิดพรบเงินตรานะคะต้องมีเงินมากองไว้ข้างหน้าก่อนนะคะต่อมาเปลี่ยนรอบที่3ค่ะนายกแถลงเองค่ะบอกว่าจะใช้ทั้งงบประมาณแล้วก็พรบเงินกู้แต่พอเราไปดูในร่างพรบงบปีในงบปี67แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนรอบที่4ค่ะบอกว่าตอบไม่เอาแล้วงบ67เราจะกู้ทั้ง 100% นะคะแต่ก็โดนสกัดตัดขานะคะโดยปปช.นะคะดิฉันเองพูดมาตั้งนานไม่มีใครสนใจนะคะแต่ว่าปปช.พูดทีเดียวก็ยอมหยุดเลยทีเดียวนะคะก็มันผิดพรบวินัยนะคะดังนั้นค่ะรอบนี้ค่ะจึงมีความน่าตื่นเต้นน่าสนใจค่ะเพราะว่านี่จะเป็นครั้งที่5นะคะแล้วเราจะลุ้นว่ามันจะมีครั้งที่6หรือไม่นะคะครั้งนี้ค่ะน่าจะมีการใช้แหล่งเงินจาก3แหล่งด้วยกันค่ะก็คืองบกลางปีนะคะของปี67นะคะแล้วก็เบ่งงบปี68ซึ่งออกมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะ 150,000 ล้านบาทและ แหล่งที่3ก็คือการกู้มาจากธกส.ค่ะ ก็ช่างเป็นกลวิธีที่ค่อนข้างพิสดารนะเดี๋ยวเราจะได้อธิบายกันต่อไปนะคะแต่ว่าหลายๆเรื่องอื่นๆก็มีการเปลี่ยนไม่หยุดเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของจำนวนคนผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ซึ่งก็โอเคปรับให้ลดลงก็ดีแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วก็มีเรื่องของวันเริ่มโครงการนะคะจากเดิมในก่อนเลือกตั้งไม่ได้บอกว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะคะแล้วก็มาเป็น1 กุมภาพันธ์นะคะแล้วก่อนหน้านั้นก็มีแซมว่าให้ไปเป็นไตรมาส1แล้วกัน1 กุมภาพันธ์ไม่ทันแล้วแล้วก็เลื่อนไปเป็น1 พฤษภาคมณวันนี้เลื่อนไปเป็นไตรมาส4ของปี67ค่ะ ความสับสนอลหม่านแบบนี้นะคะท่านประธานดิฉันก็ต้องบอกว่า แม้แต่กองเชียร์เองก็ยังอาจจะเหนื่อยที่จะแบกเลยนะคะ สำหรับแอปพลิเคชันค่ะเปิดฉากอย่างเร้าใจค่ะซูเปอร์แอปนะคะแล้วก็ใช้บล็อกเชนด้วยเช่นเดียวกันค่ะต่อมาบอกไม่เอาแล้วนะคะซูเปอร์แอปบล็อกเชนขอเป็นเป๋าตังค่ะทุกวันนี้ได้ข่าวว่ากรุงไทยบอกว่า ไม่ทำนะคะก็เลยอาจจะต้องมีแอปเป็นของตัวเองค่ะโดยมอบหมายให้กับกระทรวง DE แล้วก็สำนักงานรัฐบาลดิจิทัลเป็นผู้ทำค่ะซึ่งก็ต้องทำระบบใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะดิฉันก็ เอาใจช่วยค่ะว่าระบบนี้มันจะเสร็จสิ้นทันในไตรมาส 4 ของปี 67 หรือไม่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่เสร็จก็เลื่อนได้อีกค่ะ ต่อมาค่ะมาดูกันนะคะว่ามันออกทะเลไปไกลขนาดไหนนะคะสำหรับแหล่งที่มาของเงินค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะแหล่งที่มาที่ฉันเคยได้ทำนายเอาไว้นะคะว่ามันจะต้องมาจากไม่กี่แหล่งนี่แหละนะคะก็เนื่องจากว่าช้อยมันน้อยก็เลยถูกง่ายนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะออกมาจากงบกลางปี 67 นะคะเบ่งงบปี 68 แล้วก็กู้ธกส.ค่ะพอมาดูในส่วนของ งบกลางปีของปี 67 ก่อนค่ะ ที่มาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราทำของดูของปี 68 ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่งผ่านครม.ไปเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ครม.ค่ะได้มีการทบทวนกรอบการคลังระยะปานกลางนะคะเพื่อโดยให้เพิ่มงบปี 68 เป็น 3.75 ล้านล้านบาทนะคะโดยที่จะกู้ชดเชยขาดดุลนะคะเพิ่มอีก 150,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็ตรงกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นว่าน่าจะมีการ เบ่งงบปี 68 เพื่อนำมาใช้ในการทำโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะ แต่ว่าตอนแรกที่ฉันคิดว่าน่าจะเบ่งงบปี 68 เยอะกว่านี้นะคะเพราะว่า คิดว่าน่าจะมีการเก็บภาษีเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันยังไม่น่าจะพอสักเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูไปทีละอันนะคะ อันต่อมาค่ะงบกลางปีนะคะของปี 67 ค่ะจริงๆรัฐบาลสามารถออกพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีนะคะหรือเราเรียกกันติดปากว่างบกลางปีขึ้นมาได้โดยการกู้เพิ่ม โดยการกู้ชดเชยขาดดุลจนเต็มเพดานค่ะดิฉันได้อภิปรายไปแล้วตอนงบวาระ2นะคะว่าจริงๆแล้ว ที่ว่างก็ยังเหลืออยู่แค่อยู่ไม่มากแล้วนะคะแต่ว่าแล้วก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องอื่นถ้ากรณีที่ไม่สามารถเก็บภาษีได้ตามเป้าแต่ถ้าท่านจะเอามาทำอันนี้ก่อน ก็ได้ค่ะก็ตอนนี้ก็จะกู้ได้เต็มเพดานอีกประมาณ 10,000 ล้านบาทนะคะ แต่วิธีการเนี่ยท่านก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมันออกงบกลางปี67แล้วจะไปใช้ตอนปี68ได้ยังไง มันก็มีทริคอยู่ค่ะว่าเอาไปใส่ไว้ในกองทุนนะคะเพราะว่าบรรดากองทุนหรือว่าเงินทุนหมุนเวียนนะคะของรัฐบาลเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เงินไปแล้วแล้วเขาไม่ต้องส่งคืนคลังแล้วสามารถที่จะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ใช้กับอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องส่งคืนคลังนะคะแต่ว่ากองทุนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่แต่ว่าน่าจะเป็นกองทุนประชารัฐ เพื่อสวัสดิการนะคะ กองทุนประชารัฐเพื่อสวัสดิการเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ อย่างชัดเจนว่ามันจะต้องให้กับเฉพาะคนที่ มีฐานะที่ยากจนเท่านั้นมีรายได้น้อยตามเกณฑ์มีการคัดกรองอะไรตามต่างๆเนี่ยซึ่งณวันนี้เนี่ยมีคนที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ประมาณ14ล้านคนดังนั้นเนี่ย ดิฉันก็เลยตั้งสมมติฐานต่อนะคะว่าถ้ากู้มาแค่แสนล้านเนี่ยมันก็ไม่พอที่จะแจกสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็อาจจะต้องไปเอามาจากงบกลางมาอีกสัก 40,000 ล้านหรือไม่นะคะอันนี้ถ้าดิฉันผิดเนี่ยสามารถที่จะแก้ดิฉันได้เลยเพราะว่าดิฉันก็รอให้ท่านชี้แจงนะจริงๆก็ใจร้อนทนถึง10 เมษายนไม่ไหวท่านบอกว่าท่านพร้อมชี้แจงก็ สามารถที่จะ อธิบายได้เลยนะคะว่าดิฉันอธิบายอะไรผิดหรือเปล่านะคะจะได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงกันนะคะ อย่าชี้แจงว่ารอ10 เมษายนนะคะ แต่ปัญหาค่ะก็คือว่ามันมีแค่14 ล้านคนนะก็จะสามารถใช้ตรงนี้ไปได้อีกประมาณ 440,000 ล้านบาทมันก็เลยยังมีส่วนที่มันยังขาดอยู่นะคะ ซึ่งขาดอยู่ค่อนข้างเยอะดิฉันก็เลยเอามาอยู่ใน ประเด็นที่แคตตากรีที่3ก็คือการกู้ธกส.นะคะ วิธีการก็คือให้ธกส.เนี่ยดำเนินนโยบายแทนรัฐบาลนะคะตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังนะคะเรียกง่ายๆก็คือกู้เงินของธกส.มาใช้ก่อนแล้วก็ใช้คืนทีหลังนะคะแต่วัตถุประสงค์ของการดำเนินธุรกิจของธกส.เองเนี่ยก็พูดไว้อย่างชัดเจนว่าให้เป็นสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาชนบทนะคะ ธุรกรรมอะไรต่างๆนี่ก็ต้องเป็นไปเพื่อที่จะทำให้เกิดการสร้างผลผลิตลดต้นทุนอะไรของเกษตรกรเป็นหลักนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการตีความกันอย่าง ตีลังกาตีความอะค่ะว่าตกลงธกส.เนี่ยจะสามารถแจกเงินดิจิทัลเพื่อเกษตรกรได้หรือไม่นะคะ แล้วก็การจะต้องเป็นในลักษณะของครัวเรือนด้วยนะคะเพราะว่าปกติ เวลาที่แจกเนี่ยเราเคยแจกเงินผ่านธกส.ในฐานะที่เป็น เกษตรกรมาอยู่บนพื้นฐานของ ข้อมูลของทะเบียนเกษตรกรซึ่งมีอยู่ประมาณแค่8 ล้านคนนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องแจกให้เกษตรกรมากกว่า8 ล้านคนซึ่งก็อาจจะต้องรวมครัวเรือนของเกษตรกรมาด้วยหรือว่าอย่างไรไม่แน่ใจค่ะยังรอคำตอบนะคะว่า ดิฉันจะเดาผิดหรือว่าอย่างไรในเรื่องนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความพยายามที่เรียกได้ว่าเลือดเข้าตาแล้วนะคะ จากเดิมที่เคยพายเรือในอ่างกลับไปเริ่มที่ศูนย์ใหม่เรื่อยๆวันนี้เรากำลังออกทะเลกันไปไกลแล้วนะคะเพราะว่า มูลค่า 500,000 ล้านบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มาจากการกู้ กู้แล้วก็กู้อยู่ดีนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นการกู้ที่อาจจะสามารถทำให้ถูกกฎหมายได้ค่ะ ที่มันยังเป็นกังวลกันอยู่นี่ก็คือตัวเรื่องของระบบด้วยเช่นเดียวกันแต่ดิฉันก็คิดว่ามันยังพอมีเวลาที่ท่านจะไปสะสางปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบว่าจะโอนยังไงนะคะเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องใช้เฉพาะผ่านบัตรประชาชนจะมาโอนต่างแบงก์ต่างธุรกรรมอะไรแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีเครื่องอ่านสำหรับของบัตรประชาชนโดยเฉพาะเป็นต้น หรือว่าของเกษตรกรก็ดีก็ยังต้องมีปัญหาในเรื่องของการ tracking ว่าสามารถที่จะ track ได้ไหมว่าตรงนี้มันให้ไปกับเกษตรกรจริงๆโดยที่ไม่ได้มีการรั่วไหลไปที่อื่นเพราะว่าแต่ละ แหล่งเงินก็จะมีแต่ละกฎหมายที่ควบคุมอยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าคิดว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวท่านคงสามารถไปแก้ไขปัญหาได้ในท้ายที่สุดค่ะ แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันค่อนข้าง เละเทะนะคะ จากการที่จะต้องเปลี่ยนแหล่งเงินไปแหล่งเงินมาประมาณ5ครั้งยังไม่รู้ว่าจะมีรอบที่6หรือเปล่าเพราะว่าถ้าที่ฉันเดาผิดก็นี่ก็อาจจะเป็นมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้มีการเลื่อนการแจกมาอย่างน้อย4ครั้งมีการเปลี่ยนเทคโนโลยีแอปพลิเคชันที่ใช้มีการเปลี่ยนในเรื่องของจำนวนคนตลอดเวลา มันทำให้ชวนคิดค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ย รัฐบาลนี้มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาก่อนจริงๆใช่ไหมคะ เรื่องความรู้ความเข้าใจในเรื่องการคลังเนี่ยมันทำให้ดิฉันตกใจว่าทำไมถึงกล้าออก นโยบายในลักษณะแบบนี้ออกมาได้ และการที่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันยิ่งแสดงว่ามันไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมมันไม่ได้มีความพร้อมใดๆเลยมาตั้งแต่เริ่มต้นท่านก็เลยต้องขายผ้าหน้ารอบไปวันแก้ทีละวันแก้ไปทีละวันแบบนี้ แล้วก็ท่านก็ขยันแถลงมากนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี่อาทิตย์เดียวแถลงไปถึง2ครั้งโดยที่ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนเนี่ยแต่ว่ามันก็เริ่มมีการสัญญาแล้วว่าโครงการจะเริ่มตอนนั้นตอนนี้เนี่ย แต่ที่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ตามนั้นเนี่ยดิฉันก็คิดว่ามันก็เกิดความเสียหายเพราะว่า โมเมนตัมทางเศรษฐกิจหรือว่าพายุหมุนที่ท่านอยากที่จะให้มันเกิดขึ้น มันก็จะไม่เกิดเอาค่ะเพราะมันต้องได้รับสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่นของประชาชนของผู้บริโภคที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนเยอะมันเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่เสถียรมันมีโอกาสที่เงินจะหายมันมีโอกาสที่จะตกหล่นมันก็ทำให้คนอาจจะไม่เชื่อมั่นก็เป็นไปได้ค่ะอันนี้มันเป็นปัญหาที่ดิฉันคิดว่าไม่ใช่ปัญหาของนโยบายใดนโยบายหนึ่งค่ะแต่ว่าดิฉันก็อยากเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาให้กับระบบเศรษฐกิจได้แล้วในฐานะที่ท่านเองเนี่ยได้อาสาเข้ามาบอกว่าที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าทำไปได้แค่ไม่กี่นโยบายตอนนี้ก็นิ่งสนิทนะคะงบกลางก็ไม่มีออกนะคะงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่มีแล้วยังจะต้องให้ประชาชนรอไปอีกจนถึงไตรมาส 4 ของปี 67 ซึ่งโดยที่ยังไม่รู้ว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าคะท่านประธานก็จึงเป็นที่มาว่าดิฉันจึงได้ขอซักถามนะคะในข้อปัญหาต่างๆและให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลตามมาตรา 152 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ